ความต้องการของอเมริกาต่อแคนาดาที่ต้องการให้แคนาดาเข้ามาเป็นรัฐที่ ห้าสิบเอ็ด ของสหรัฐอเมริกายังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ได้ลบความตั้งใจนี้ออกไปเลย คือเรียกว่ามีจังหวะเวลาเมื่อไหร่เนี่ยทรัมป์ก็จะคอยแบบ ถ้าเรียกว่าเป็นภาษาตอนที่แบบ จีบสาวว่าเที่ยวไล้เที่ยวคืออยู่ตลอดเวลา มีจังหวะเมื่อไหร่ก็จะคอยหยอดตลอดเวลาชักจูงใจในหลากหลายรูปแบบบอกมาเถอะมาเป็นของพี่เถอะนะ คือนอกจากจะออดอ้อนแล้วเนี่ยก็ยังมีการใช้ไม้แข็งด้วยฉันกำลังพูดถึงเรื่องของโครงการ Golden Dome ของอเมริกาค่ะ โดนัลด์ทรัมป์บอกว่ามาเถอะยาหยีมาเป็นของพี่เถอะ ถ้าน้องมาเป็นของพี่เนี่ยน้องจะได้ใช้อยู่ภายใต้ร่มเงาของ Golden Dome ฟรีๆ แต่ถ้าน้องไม่ยอมน้องเตรียมเงินจ่ายเอาไว้ได้เลย หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ถ้าหากว่าจะอยู่ภายใต้ Golden Dome ของพี่นะคะ งานนี้ไม่รู้ว่าแคนาดาจะยอมใจอ่อนหรือเปล่า โดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ได้ จูงใจแคนาดานะคะ บอกว่า แคนาดาสามารถจะเข้าร่วมระบบ Golden Dome หรือว่าระบบป้องกันขีปนาวุธที่โดนัลด์ทรัมป์กำลังจะสร้างขึ้นแบบฟรีๆ ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ แต่ว่ามีเงื่อนไขอย่างเดียวว่าแคนาดาต้องเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอเมริกาเท่านั้น เพราะไม่เช่นนั้นแล้ว อเมริกาจะคิดเงินแคนาดา หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สำหรับการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบค่ะ คำพูดนี้มีขึ้นหลังจากที่ผ่านๆมาเขาก็ส่งเสียงซ้ำๆซ้ำๆให้เพื่อนให้แคนาดาเนี่ยเข้ามาเป็นรัฐที่ ห้าสิบเอ็ด ของอเมริกานะคะ แคนาดาเองมีความสนใจในการเข้าร่วมในระบบขีปนาวุธนี้ ซึ่งเป็นโครงการที่ทรัมป์เปิดตัวขึ้นเมื่อเดือนเอ่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ซึ่งมีเป้าหมายในการป้องกันตนเองจากอาวุธระดับชั้นต่างๆ นานาของศัตรูนะคะ แต่ว่าพวกเขาปฏิเสธอย่างหนักแน่นต่อการสูญเสียอำนาจอธิปไตยพวกเขาก็คือแคนาดาเนี่ยแคนาดาเนี่ยสนใจจริง อยากจะเข้าร่วมกับระบบ Golden Dome ของอเมริกาจริง แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ต้องการสูญเสียอธิปไตยของตัวเองค่ะ ทรัมป์บอกว่าผมบอกแคนาดาที่ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของระบบ Golden Dome อันเลอเลิศของเราเป็นอย่างมาก มันจะมีค่าใช้จ่าย หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะ ถ้าพวกเขายังเป็นประเทศที่แยกจากเรา ทรัมป์ได้โพสต์บน Truth Social สื่อสังคมออนไลน์ค่ะ แต่บอกว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายเป็นศูนย์ ถ้าเขายอมมาเป็นรัฐที่ ห้าสิบเอ็ด ของเรา อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังไม่ได้มี คำปฏิเสธหรือไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้หรือตอบรับใดๆจากแคนาดานะคะ ต่อคำกล่าวอ้างของทรัมป์ค่ะ โดยทรัมป์ได้แถลงแผนสร้างระบบ Golden Dome เมื่อประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ก่อน โดยบอกว่าในท้ายที่สุดแล้วมันจะใช้งบประมาณประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ค่ะ แล้วก็สามารถปฏิบัติการได้ภายใต้ในช่วงวาระที่เขายังดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีอยู่นะคะ โดยทรัมป์ก็ได้กล่าวในตอนนั้นว่าแคนาดามีความสนใจจะเข้าร่วมในระบบนี้ ขณะที่มาร์คคาร์นีนายกรัฐมนตรีของแคนาดาก็ยืนยันว่าประเทศของเขากำลังพูดคุยในระดับสูงเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวด้วย แคนาดากับอเมริกาเนี่ยสองชาตินี้เป็นสองชาติสมาชิกนาโต้ที่เป็นคู่หูกันในด้านการป้องกันตนเองระดับทวีป ผ่านกองบัญชาการป้องกันอากาศ ขออภัยค่ะ กองบัญชาการป้องกันอวกาศแห่งทวีปอเมริกาเหนือ แต่ว่าดูเหมือนว่าโครงการนี้จะเพิ่มความตึงเครียดที่ทรัมป์ได้เปิดประเด็นนี้กับแคนาดานะคะ คาร์นีก็ได้พูดอย่างสุภาพแต่ปฏิเสธอย่างหนักแน่นต่อเสียงเรียกร้องของทรัมป์ที่อยากจะได้แคนาดาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอเมริกาค่ะ ในครั้งที่เขาเดินทางเยือนทำเนียบขาวเมื่อช่วงต้นเดือน โดยการประกาศกร้าวว่าประเทศของเขาไม่ได้มีเอาไว้ขายนะคะ แต่ก็ลองดูค่ะว่ามุกนี้ของโดนัลด์ทรัมป์กับเรื่องของการให้ใช้ Golden Dome ฟรีๆ แลกกับ หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์เนี่ย แคนาดาจะยอมรับข้อเสนอนี้หรือไม่ค่ะ